เก๋า ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ สนับสนุนโดย
การท่องเที่ยวพักผ่อนในวันว่างของกลุ่มวัยเก๋า ส่วนใหญ่ก็จะเน้นการพักผ่อนหย่อนใจ การผ่อนคลายความเครียด รวมถึงการเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรม หรือวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในท้องถิ่นนั้นๆ ซึ่งวันนี้เราจะขอพาวัยเก๋าออกไปเที่ยวในเมืองไทย ที่สำคัญคือไม่ต้องเดินทางค่ะ แค่ติดตามกันในเก๋าดิจิทัล สี่จุดศูนย์ วันนี้ ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆให้ได้ติดตามกันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ลิตาอินชลิตาผุลลาภิวัฒน์นะคะ พร้อมแล้วที่จะทำหน้าที่แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวดีๆ เด็ดๆ ให้เหมาะกับวัยเก๋าทุกท่านค่ะ อย่างวันนี้นะคะ เก๋าดิจิทัล สี่จุดศูนย์ ของเราเนี่ยจะพาไปเที่ยวเมืองรองจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองค่ะ แต่สถานที่ท่องเที่ยวที่เราจะไปเนี่ยออกแนวมีป่าเขาลำเนาไพร ถ้าวัยเก๋าท่านไหนเนี่ยนะคะ ชอบการนอนแคมป์ตั้งเต็นท์หรือแม้กระทั่งนอนแพดูดาวแล้วก็สามารถทำได้ที่นี่แน่นอน จะเป็นสถานที่ไหนไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ที่นี่ก็คือปางอุ๋งสุพรรณบุรีหรืออ่างเก็บน้ำหุบเขาวง สถานที่ที่สวยงามตามธรรมชาติ เกิดจากความร่วมมือของชุมชนที่ช่วยกันพัฒนาและดูแลพื้นที่ป่าของหมู่บ้าน ให้สามารถรับนักท่องเที่ยวแบบเรียบง่ายได้นั่นเองค่ะ อ่างเก็บน้ำหุบเขาวง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เปิดตัวได้ไม่ถึง ห้า ปีของจังหวัดสุพรรณบุรี แต่ด้วยพลังแห่งโซเชียลทำเอาอ่างเก็บน้ำหุบเขาวง หรือปางอุ๋งสุพรรณบุรี แน่นขนาดไปด้วยนักท่องเที่ยวที่หลั่งไหล เดินทางกันมาเที่ยวชมความสวยงาม สัมผัสบรรยากาศของที่นี่กันอย่างมากมาย อ่างเก็บน้ำหุบเขาวงนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบธรรมชาติค่ะ เป็นอ่างเก็บน้ำที่ขนาดไม่ใหญ่มาก และพื้นที่โดยรอบก็จะเป็นพื้นที่ทางการเกษตรของชุมชนนั่นเองค่ะ มีลักษณะของภูเขาที่ลักษณะไม่สูงมากอยู่ล้อมรอบ นั่นเลยทำให้อากาศของที่นั่นเนี่ยสดชื่นและเย็นสบาย ยิ่งในช่วงกลางคืนนะคะ อากาศเนี่ยจะมีความหนาวเย็นเหมือนกันในเกือบทุกฤดูเลยด้วย เพราะฉะนั้นยิ่งหน้าหนาวนะคะ รับประกันเลยว่าฟินแน่นอนค่ะ การมาพักแรมที่อ่างเก็บน้ำหุบเขาวง มีทั้งแบบบ้านพัก ซึ่งจะเป็นแพลอยอยู่กลางน้ำ และแบบนำเต็นท์มากางเองหรือเช่าเต็นท์ นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับธรรมชาติอย่างแท้จริง เนื่องจากปางอุ๋งสุพรรณบุรีไม่มีไฟฟ้าใช้ค่ะ มีแต่ตะเกียงน้ำมันก๊าซที่คอยให้แสงสว่างในเวลากลางคืน และไม่มีสัญญาณโทรศัพท์อีกด้วยค่ะและที่สำคัญที่อ่างเก็บน้ำหุบเขาวงมีช่วงเวลาเปิดปิดให้เข้าชมด้วยนะคะ โดยกำหนดปิดและหยุดให้นักท่องเที่ยวเข้าชม ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม ถึง สิบเอ็ด สิงหาคมของทุกปี ทั้งนี้ก็เพื่อพักฟื้นธรรมชาติ และปรับปรุงสถานที่ ในช่วงที่เปิดให้เข้าไปท่องเที่ยว ก็ได้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคมเป็นต้นไป ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา จนถึงตอนเย็นเดินทางออกก่อน สิบแปดนาฬิกา สำหรับท่านที่ไม่ได้มาค้างคืนนะคะ หากวัยเก่าท่านไหนชอบชมของโบราณเก่าแก่และล้ำค่า ที่นี่เขาเก็บสะสมเอาไว้ให้ดูอีกเพียบเลยละค่ะ ที่นี่ก็คือพิพิธภัณฑ์ชุมชนวัดพุน้ำร้อน ที่ตั้งอยู่ในวัดพุน้ำร้อน อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี ที่จัดแสดงโบราณวัตถุที่พบในพื้นที่ และบอกเล่าเรื่องราวประวัติความเป็นมาของชาวด่านช้าง ตั้งแต่ในอดีตยุคหินใหม่ และที่วัดพุน้ำร้อนยังเป็นสถานที่ที่รวมตัวกันของกลุ่มชาวบ้าน เพื่อมาทำงานฝีมืออย่างผ้าทอลายโบราณให้เราได้ชม เลือกซื้อเป็นของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านกันอีกด้วยค่ะ จังหวัดสุพรรณบุรีถือเป็นอีกหนึ่งจังหวัดเมืองรองที่น่าท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลยนะคะ ถ้ามีเวลาวัยเก๋าอย่าลืมออกไปเที่ยวกันบ้างนะคะ สำหรับในครั้งหน้าเนี่ยลิตาจะพาวัยเก๋าไปเที่ยวที่ไหนอีก อย่าลืมติดตามชมกันให้ได้ หมดเวลาลงแล้วสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมสามารถรับชมเก๋า ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ ผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่ Facebook เก๋า ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ หรือที่ YouTube เก๋า ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ นะคะ